ม.6 แล้วอย่ะเฮียนต่อที่ไหนนี่ฮู้หรือยัง
ครับผม โอ้โหตัวครับพี่
มาถ้าเฮียน
เนาะ
อยาก
เลี้ยงควายขาย
ถูก
อนาคตควายแต่เป็น80,000
แม่น เออ
เลี้ยงมากี่ปี
กูวันนี้หู้กอมปอแม่เนี่ยส่งตังเลี้ยงสูงเนี่ยก็ยังเลี้ยงควายนั่นน่ะ
โอ้ยแรงนะเนี่ยมุกเนี่ยแรงแอบแรง
เคยได้ยินกำนี่เหรอขายน้าส่งควายเฮียนอ่ะ
อ๋อนี่มาบ้านพี่เขาความบ้าน
แม่ฮะขายมะนาวซองคงไห้
อ๋อ เรื่องเฮียนสู่เขานะปีจะฝากไว้น้อย
ครับ
ประเดี๋ยวนี้มันม.6 แล้วเนาะเทอมหนึ่ง
ครับผม ครับ
มันก็แหมบ่เหมือนถ้ากึดจ้าบ่มีตีเฮียนตอนอ่ะ ฝากไว้หน่อย
ครับผม
ล้อเลย
ปีไปก่อนเนอะปี
ล้อเหลือสักติดไป อย่างนี้มันจึงจะได้เนี่ย
เนาะดึงตันเนาะ
เนี่ยนั่นมันโซ่นี่เกษตรเลย
โอ้ท่าท่า
อันเดี๋ยว อันก็เดี๋ยวปีไปก่อนเนาะปีพอดีปี
ครับผมครับ
ไปละ
มีธุระอยู่ไปละ
ครับ
ไปละมากัน
ครับ
ไว้
สวัสดี
มาสวัสดี
ปะกัน
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ไปถามนะครับผมเล่นยัง
เล่นอย่างนี้
หายืมตัวคิงมาได้หาซื้อตัว